ดูดิผมจะไปดูไฟหน่อย ทำไมมันถึงมันมีไฟอยู่วะ
ตี 3:05 ชั่วโมงแม่มด
มีกุญแจอะไรอีก ใครเอากุญแจมาซ่อน ผู้ถูกเลือกเหรอ อะไรแง้มวะ อุ้ย ใครเป่า โอ้โห ชัดเจน ชัดเจน สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกมที่ชื่อว่า Paranormal VHS เอาละฮะ ก็น่าจะเป็นเกมในลักษณะ Found Footage นะครับ เดินถ่ายกล้องวิดีโอ ไปเรื่อยๆนะครับ สำรวจไม่รู้ว่าเป็นโรงพยาบาลร้างหรือเปล่านะครับ ความน่ากลัวจะเป็นยังไง ไปพร้อมๆกันเลยครับผม
ผมค้นหาปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติตามที่ต่างๆมานานหลายปีแต่ไม่เคยบันทึกเหตุการณ์ได้เลย ซึ่งทำให้ผมสงสัยการมีอยู่ของสิ่งเหล่านั้น ในวิดีโอบล็อกของผมวันนี้ เราจะไปพักค้างคืนที่โรงพยาบาลคริมสันฮิลล์ ซึ่งมีข่าวลือว่ามีการทำการทดลองที่โหดร้ายกับผู้ป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ โรงพยาบาลที่ถูกทิ้งร้างอย่างลึกลับและตอนนี้ถือว่ามีผีสิง ตำรวจได้ห้ามไม่ให้เข้าจนกว่าจะเสร็จสิ้นการสอบสวน ผมชื่อเจมส์ จากช่อง paranormalvhs มีเพียงกล้อง VHS ที่เป็นอุปกรณ์เท่านั้นที่ช่วยให้ผมสามารถจับสิ่งเหนือธรรมชาติได้ และเรากำลังจะเริ่มต้น
ผมรับบทเป็น เจมส์นะครับ เอาล่ะ เจมส์นายจะเจออะไร เราก็มาอยู่ ตรงพื้นที่ รกร้างนะครับ ดูซิ มีอะไรบ้าง นี่น่าจะเป็นรถของเรา มีอะไรที่รถไหม ไม่มี เรามีไฟฉายปะวะ โอเค ไป แล้วตรงไหน มองไม่เห็นเลย ไฟฉายเปิดแล้ว เราเดินตรงเข้าไปก่อนนะครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่า จะเจออะไรบ้างนะครับตอนนี้ ลูกกรง เขียนว่าห้ามเข้า ดูดิสภาพ ต้นไม้ สูงท่วมหัวไปหมด คาเมล่า ซูม ซูมกล้อง โอ้โห กูไม่ค่อยอยากซูมเลย สภาพ ดูฝั่งนี้ดิ มันก็เป็นโรงพยาบาลไม่ได้ใหญ่มากครับอันนี้ ด้านข้างมีอะไร เฮ้ย ใหญ่ว่ะ ผมขอสำรวจรอบนอกก่อนนะ โอ้ ใหญ่อยู่นะ โอเค เอาล่ะ แล้วจอดรถไกลไปหน่อย ประตูเปิดรอรับ เอ๊ะ เสียงเท้าเรา เอ๊ะ สภาพนี่เนาะ
ทางเข้าหลักถูกกั้น
ประตูทางเข้าโดนบล็อก
ผมต้องหาทางอื่นเพื่อเข้าไปด้านใน
เอาแล้วเชียว เอาแล้วเชียว เดี๋ยวก่อน ต้องหาทางเข้าอื่นแน่นอน เอาล่ะ ไป วิ่งได้ป่าวะเนี่ย วิ่งไม่ได้ด้วย แท็บ View Object หาทางเข้าไปด้านในโรงพยาบาล แล้วมันทางไหนแล้วครับเนี่ย นั่นแน่ นั่นแน่ มีทางเข้าให้เฉย เอาละมึง มีเลือด รอยมือ เข้าได้ปะปีน สั่นทำไม ห้องน้ำ มันคือหน้าต่างห้องน้ำที่เราปีนเข้ามา ปีนกลับได้ไหม โอ้โหแม่งมืดสนิทเดี๋ยว ระยะไฟฉายมันแคบเกินไป เปิด อะไรวะเนี่ย ยา อ๋อ เงียบจัด สงัดแดก มาโผล่ห้องไหนวะ
ผมควรจะหาห้องรอจนกว่าจะถึงชั่วโมงแม่มด แล้วมันอยู่ไหนอะ
โอ้โห นี่ห้องพักรวมป่ะวะ หรือมันวอร์ด นี่มันประชาสัมพันธ์นี่ เคาน์เตอร์ มันมีไฟอยู่ เดี๋ยว ทำไมมันมีไฟ ดูดิ ผมจะไปดูไฟหน่อย ทำไมมันถึงมันมีไฟอยู่วะ มีทางไปด้วย เดี๋ยว ประตูทางออกเดี๋ยวนะ ตรงนี้มีประตู เปิดได้ไหม <gasps> มึงนี่เปิดช้าๆหน่อยก็ไม่ได้ เดี๋ยว อะไรวะ เดี๋ยวผมขอสำรวจ พื้นที่ตรงกลางนี้ก่อนนะครับ โอ้ย ไปไหนวะ เคาน์เตอร์ มีประตู เปิดได้ปะ เปิดไม่ได้ ล็อก โอเค ตรงนี้สุด เฮ้ย สะท้อนบอกวะ จากด้านหลัง ไม่ใช่เว้ย กระพริบได้ เอามา โอเค ไปดูห้อง ด้านข้างนี้กัน เคาน์เตอร์ ประตู โอ้โอ มันเชื่อมออกมาจากทางเมื่อกี้บอกว่าที่มันบล็อก นั่นไง นั่นไง ห้องเอกสารป่ะ เปิดไม่ได้ เป็นห้องเก็บประวัติผู้ป่วยหรือเปล่า ดอกแรกมาแล้ว เดินไปไหน พี่เดินไปไหน เดินจากตรงนี้ไปตรงนั้น ทำไมมันมีไฟอยู่วะ แล้วจะให้ผมดูอะไรอะ ฝั่งด้านนี้เหรอหรือดูด้านนี้ โอเค เปิดไม่ได้ เอาล่ะ ก็ต้องไปตาม ที่เขาเดิน มึงกระพริบเป็นดิสโก้เลยมึง ห้องเก็บประวัติ เดี๋ยว แป๊บนึง ชัวร์ว่าไปไม่ได้ โอเค โอ้ยไม่อยากเดินเข้าเลยกู โอ้โหเป็นล็อก หมดหรือยังอะ โอเค ไม่มีอะไรนี่หว่า อะไรอะ
เลื่อนชั้นวางของ
มูฟ มีช่อง ทะลุ ไปไหนแล้วครับเนี่ย โรงพยาบาลมีช่องทะลุด้วยเหรอ อุ้ย โอ้ พี่เอ้ย ใจเย็นพี่ พี่นี่ขยัน ขยันปล่อยคิวเหลือเกิน เอาล่ะ ทฤษฎีนี้ ผีไปทางไหนเราก็ต้องไปทางนั้นนะครับ ทฤษฎีนี้มันชัวร์อยู่แล้ว ไงวะ ไม่มีป้ายบอกด้วย สงัดเลยกู ทางขึ้นบันไดโอเค ลิฟต์ หรือบันได ถ้าผีมันอยู่ในลิฟต์ คุณจะลงลิฟต์หรือบันได แม่งไปไหนก็ไปไม่ได้ สุดหรือยังวะ ไป ดูดิมีอะไรปะวะ รอยมือ ลิ้นชัก
หยิบกุญแจ
มีกุญแจอะไรอีก ใครเอากุญแจมาซ่อน ไม่มีแล้วนะ กูได้กุญแจแล้วนะ อย่านะขอร้อง หลอกเบาๆหน่อย กุญแจใช้ที่ไหนวะ นี่หรือเปล่า
ปลดล็อกประตู
อุ้ย โอ้ย แม่ง กุญแจเปิดทางขึ้นบันได อะไรเนี่ย เครื่องอะไรวะ โอ้ย หนักอกหนักใจ เตียงผู้ป่วย ยาวแน่เลยกู ป่ะ ผมจะเดินเข้าไปดูห้องนี้ก่อนนะ เฮ้ย มี2เตียง โอ้ย ห้องนี้อะ มีชั้นวางของบังทางเข้าอยู่ แน่แน่ โหลดอะไรเปล่า
ห้องนี้พร้อมสำหรับการรอ
เหมาะที่จะรอเลยเหรอ
ผมสามารถใช้เทียนจากกล่องเพื่อให้แสงสว่างในห้องนี้
มา จุดเทียน
หยิบเทียน
มา หยิบเทียนมา จุด จุดไป จุดไป โอเค มีที่วางเทียนอีกปะนี่ไง
รอที่เตียงนอน
หมดยัง นอนบนเตียง
ตี 3:05 ชั่วโมงแม่มด
อ๋อ เดี๋ยวนะ สำรวจใช่ไหม ชั่วโมงแม่มด ต้องเป็นเวลานี้เท่านั้นหรือ ไปดูกันต่อนะครับ ล็อกไว้เฮ้ย เอา ทางนี้ล็อกแล้วมารอทำไมในห้องนี้วะ ฝั่งนี้ก็น่าจะสุดแล้วนะครับ นี่เราคงจะต้องเดินออกไปข้างนอก ไปข้างล่าง ตรงโซนที่เราเดินมาตอนแรกอะ
เวนมีบางคนเอาไม้มากั้นประตู
เอ้า ใครมาบล็อกทางวะ เดี๋ยว แม่งเปิดไม่ได้เลย ต้องหาอะไรมางัดปะเนี่ย โอ้ย ขนลุก แล้วไงจะไปทางไหนเนี่ย มันก็ไม่มีทางไปแล้วนี่หว่า ไปได้ปะวะ ก็มันไปไม่ได้อะ ดูดิ ไปไม่ได้เว้ย อุ้ย ใครเป่า มึงเป่าเหรอ ดับหมดเลยทีนี้ เอาละมึง เฮ้ย การแสดงพร้อมเลยใช่ไหม อะไรวะ เสียงอะไรเดี๋ยว ผู้ถูกเลือกเหรอ อะไรแง้มวะ เสียงที่ไหนก่อน ข้างล่างหรือที่ไหน โอ้โห ชัดเจน ชัดเจน โอ้ย แทบช็อก แทบช็อก มึงคือแม่มดหรือมึงคืออะไร โอ้ย ขยันจริงนะพวกมึงอะ กูไม่รู้กูจะเดินไปไหนเลยเนี่ยมึง ดูขวาดิ ทางเดินมันยาวเหลือเกิน จะยาวไปไหนเนี่ย อย่านะมึงอย่านะมึง อย่านะมึง ห้องอะไรวะ ห้องพักเหรอ ห้องพักหรือห้องอะไรวะ ลิ้นชักมีอะไรวะไม่มี มีให้ดันตู้อีกแล้ว ขยันขวาง โอ้ย ทางเดินมันยาวเหลือเกิน มีลิฟต์ด้วย ลิฟต์มีไฟเปล่า ฮะ ไม่มี เปิดหนึ่งบาน เป็นทางแคบๆ อู้ โอ้ มึงจะเด้งอะไรขนาดนั้นประตู อ่ะ โอ้โหอีกแล้ว มึงเอาผ้าคลุมอีกแล้ว ไม่ชอบเลย กูเดาไม่ออกเลยมึงจะวิ่งใส่หรือมึงจะยังไงเดี๋ยว แม่งเอ้ย วิ่งไม่ได้ด้วยกู สูมแม่งเลย ดูดิ มึงจะยังไงอุ้ย ไหนวะ เดี๋ยว ตรงนี้เหรอมึงยืนอยู่ตรงนี้เหรอเมื่อกี้ ใช่ป่าวะ เข้าไปลึกจนตรงไหนแล้วก็ไม่รู้ โอ้ คือ เดี๋ยว
ขออนุญาตตัดจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวมาดูกันใหม่ว่า part หน้าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ กับ part ที่2นะครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปหลอนๆจากช่อง TMCGS นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะฮะ บ๊ายบาย